อุปมานามและรูป หกร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านแสดงถึงนามและรูปนั่นแลไว้ด้วยพระสุตตันตะมากมายหลายร้อยพระสูตรด้วยประการดังกล่าวนี้หาได้แสดงถึงสัตว์ไม่หาได้แสดงถึงบุคคลไม่เพราะฉะนั้นเมื่อส่วนและสัมภาระทั้งหลายมีเพลาล้อตัวถังและงอนเป็นต้นตั้งอยู่ร่วมกันโดยอาการอันเดียวกันเพียงคำเรียกร้องว่ารถก็มีขึ้นแต่เมื่อเข้าไปพิจารณาดูส่วนอันหนึ่งอันหนึ่งโดยปรมัตถ์ชื่อขนานว่ารถหามีไม่ฉันใด อันหนึ่งเมื่อสัมภาระของเคหะทั้งหลายเช่นไม้เป็นต้นตั้งล้อมเอาอากาศเข้าไว้โดยอาการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพียงคำร้องเรียกว่าเคหะก็มีขึ้นแต่โดยปรมัตถ์แล้วชื่อที่เรียกว่าเคหะหามีไม่ฉันใด อันหนึ่งเมื่อนิ้วมือ อันหนึ่งเมื่อนิ้วทั้งหลายมีนิ้วมือและหัวแม่มือเป็นต้นตั้งอยู่โดยอาการอันเดียวกันเพียงคำเรียกว่ากำปั้นก็มีขึ้น ส่วนทั้งหลายมีกะโหลกและสายเป็นต้นตั้งอยู่โดยอาการอันเดียวกันเพียงคำเรียกว่าพิณก็มีขึ้นโดยปรมัตถ์หามีชื่อเรียกว่าพิณไม่ เมื่อช้างและม้าเป็นต้นตั้งรวมอยู่โดยอาการอันหนึ่งอันเดียวกันเพียงคำเรียกว่าเสนาก็มีขึ้น โดยปรมัตถ์หามีชื่อว่าเสนาไม่ เมื่อกำแพงและเคหะกับทั้งประตูซุ้มเป็นต้นตั้งอยู่โดยอาการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพียงคำเรียกว่านครก็มีขึ้น โดยปรมัตถ์หามีชื่อเรียกว่านครไม่ เมื่อลำต้นกิ่งและใบเป็นต้นตั้งอยู่โดยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพียงคำเรียกร้องว่าต้นไม้ก็มีขึ้นแต่เมื่อเข้าไปพิจารณาอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งโดยปรมัตถ์หามีชื่อเรียกว่าต้นไม้ไม่ฉันใด เมื่ออุปทานขันธ์ห้ามีอยู่เพียงคำเรียกว่าสัตว์บุคคลก็มีขึ้น แต่เมื่อเข้าไปพิจารณาธรรมสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งโดยปรมัตถ์ชื่อที่เรียกว่าสัตว์ อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือว่าเป็นข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้าหามีไม่ แต่ถ้าว่าโดยปรมัตถ์ก็มีอยู่เพียงแต่นามและรูปเท่านั้น แน่ละความเห็นของโยคาวจรผู้นั้นซึ่งเห็นอยู่ดังกล่าวมานี้มีชื่อว่า ยถาภูตทัศนะคือการเห็นตามเป็นจริง หกร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ถ้าว่าโยคาวจรผู้ใดละทิ้งยถาภูตทัศนะนี้เสียแล้วยึดถือว่าสัตว์มีอยู่บุคคลมีอยู่โยคาวจรผู้นั้นต้องยอมรับรู้ ถึงความพินาศหรือความไม่พินาศของสัตว์บุคคลนั้นด้วย เมื่อยอมรับรู้ความไม่พินาศก็ตกไปอยู่ในฝ่ายสัสสตทิฏฐิ คือเห็นว่ายั่งยืน เมื่อยอมรับรู้ความพินาศก็ตกไปอยู่ในฝ่ายอุเฉททิฏฐิคือเห็นว่าขาดศูนย์ ถามว่าเพราะเหตุไรตอบว่า เพราะไม่มีอย่างอื่นที่ติดตามมาจากการยอมรับรู้นั้นเช่นเดียวกับนมส้มเป็นผลติดตามมาจากน้ำนม โยคาวจรผู้นั้นเมื่อยึดถือว่าสัตว์ยั่งยืนก็เรียกได้ว่าล้าหลังอยู่ เมื่อยึดถือว่าสัตว์ขาดสูญก็เรียกได้ว่าล้ำหน้าไป เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายถูกครอบงำด้วยทิฏฐิสองประการ พวกหนึ่งล้าหลังอยู่ พวกหนึ่งล้ำหน้าไป แต่พวกที่มีจักษุคือปัญญาเห็นอยู่ ภิกษุทั้งหลายอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพวกหนึ่งล้าหลังอยู่อย่างไร ภิกษุทั้งหลายเทวดาและมนุษย์พวกหนึ่งยินดีในภพ พอใจในภพ เพลิดเพลินอยู่ในภพ เมื่อตถาคตแสดงธรรม เพื่อดับภพ จิตของพวกเขาก็ไม่แล่นเข้าไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งมั่น ไม่น้อมใจเชื่อ ภิกษุทั้งหลายเทวดาและมนุษย์พวกหนึ่งล้าหลังอยู่ด้วยอาการอย่างนี้แล อันหนึ่งภิกษุทั้งหลายเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพวกหนึ่งล้ำหน้าไปอย่างไร อันเทวดาและมนุษย์พวกหนึ่งเบื่อหน่ายระอาเกลียดชังอยู่ด้วยภพนั่นเอง ชื่นชมยินดีความปราศจากภพอยู่ ด้วยการปรารภว่าท่านผู้เจริญเขาว่าในกาลใดอัตตานี้จะขาดสูญพินาศไปเพราะร่างกายแตกดับภายหลังมรณะ ไม่มีอยู่ภายหลังตายแล้วนั่นเป็นความสงบนั่นเป็นสิ่งประณีตนั่นเป็นความจริงแท้ ภิกษุทั้งหลายเทวดาและมนุษย์พวกหนึ่งล้ำหน้าไปด้วยอาการอย่างนี้แลอันหนึ่งภิกษุทั้งหลายท่านผู้มีจักษุปัญญาทั้งหลายเห็นอยู่อย่างไร ภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระศาสนานี้เห็นภูตะคือเบญจขันธ์ด้วยอนิจจานุปัสสนาเป็นต้นโดยความเป็นภูตะ ตามความจริงครั้นเห็นภูตะเบญจขันธ์โดยความจริงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับของภูตะนั้นภิกษุทั้งหลายท่านผู้มีจักษุทั้งหลายเห็นอยู่ด้วยอาการอย่างนี้แล หกร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้น ตัวหุ่นเป็นของว่างเปล่าไม่มีชีวิตเคลื่อนไหวไม่ได้ ก็แต่ว่าด้วยการประกอบไม้และเส้นเชือกชัก ตัวหุ่นนั้นก็เดินบ้างยืนบ้างมีการเคลื่อนไหวปรากฏคล้ายกับมีชีวิตชีวาขึ้นในขณะนั้นฉันใด ถึงแม้นามและรูปนี้ก็พึงเห็นว่าฉันนั้นเช่นกันเป็นของว่างเปล่าไม่มีชีวิตไม่มีความเคลื่อนไหวก็แต่ว่าด้วยการประกอบร่วมกันและกันนามและรูปนั้นก็เดินบ้างยืนบ้างมีการเคลื่อนไหวปรากฏมีชีวิตชีวาขึ้นในขณะนั้นเพราะฉะนั้นท่านผู้รู้แต่โบราณทั้งหลายจึงกล่าวไว้ว่า นามันจะรูปัญจะอิทัตถิสัจจะโตนะเหถะสัตโตมนุโชจะวิชติ สุญญังอิทังยันตะมิวาพิสังคตังทุกขัสสะปุญโช ตินะกัตถะสาธิโส แปลความว่า ว่าโดยสัจจะแล้วนามและรูปมีอยู่ในโลกนี้แต่ทว่าสัตว์และมนุษย์หามีอยู่ในโลกนี้ไม่ นามและรูปนี้เป็นของว่างเปล่าถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นเหมือนตัวหุ่นเป็นกองทุกข์เช่นเดียวกับกองหญ้าและกองไม้ อันหนึ่งนามและรูปนี้มิพึงเปรียบเทียบให้รู้ชัดแจ้งด้วยประมาด้วยตัวหุ่นเท่านั้น พึงเปรียบเทียบให้รู้ชัดแจ้งด้วยประมาแม้ข้ออื่นๆเช่นฟ่อนต้นอ้อเป็นต้นด้วย อันที่จริงเมื่อวางฟ่อนต้นอ้อสองมัดพิงกันไว้ ฟ่อนต้นอ้อมัดหนึ่ง ก็ค้ำฟ่อนต้นอ้ออีกมัดหนึ่งไว้ เมื่อฟ่อนต้นอ้อมัดหนึ่งล้มลงฟ่อนต้นอ้ออีกมัดหนึ่งก็ล้มลงด้วยฉันใด นามและรูปในปัญจโวการภพ ภพมีขันธ์ห้าก็ฉันนั้นเช่นกันต่างอาศัยกันและกันเป็นไปสิ่งหนึ่งเป็นผู้ค้ำจุนอีกสิ่งหนึ่งไว้ เมื่อสิ่งหนึ่งล้มไปด้วยการตายอีกสิ่งหนึ่งก็ล้มลงด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้รู้แต่โบราณทั้งหลายจึงกล่าวไว้ว่า ยมะกัง นามะรูปัญจะอุโภอัญโยนยะ นิสิตา เอกัสมิงพุทธ เอกัสมิงพิชะมนัสมิงอุโภพิชันติปัจจยาแปลความว่าอันว่านามและรูปเป็นของคู่กันทั้งสองอย่างต่างอาศัยกันและกันเมื่ออย่างหนึ่งแตกทำลายไปสิ่งอาศัยกันทั้งสองอย่างก็แตกทำลายด้วย หกร้อยเจ็ดสิบหกอันหนึ่งเสียงเป็นไปวงเล็บเกิดขึ้นวงเล็บปิดเพราะอาศัยกลองที่เขาตีด้วยไม้ กลองเป็นอย่างหนึ่งเสียงเป็นอีกอย่างหนึ่ง กลองและเสียงไม่ปะปนกันมิใช่สิ่งเดียวกัน กลองก็ว่างจากเสียงเสียงก็ว่างจากกลองฉันใด นามก็เป็นไปเพราะอาศัยรูปกล่าวคือวัตถุทวารและอารมณ์ รูปเป็นอย่างหนึ่งนามเป็นอีกอย่างหนึ่งนามและรูปไม่ปะปนกันมิใช่สิ่งเดียวกันนามก็ว่างเปล่าจากรูปรูปก็ว่างเปล่าจากนามฉันนั้นนั่นแล อีกประการหนึ่งนามอาศัยรูปจึงเป็นไปเหมือนเสียงอาศัยกลองจึงดังขึ้นเพราะฉะนั้นท่านผู้รู้แต่โบราณทั้งหลายจึงกล่าวไว้ว่า นาจักขุโต ชายะเรผัสสะปัญจมานะรูปโตโนจะอุหินนะมันตรา เหตุงปฏิจจับปะภวันติสังคตายถาปิสัทโทปะหะตายะเฮริยาปยานเปปยานแปลความว่าสภาวธรรมทั้งหลายมีผัสสะเป็นที่ห้ามิได้เกิดขึ้นจากตามิได้เกิดขึ้นจากรูปและมิได้เกิดขึ้นในระหว่างตาและรูปทั้งสองอย่างเป็นสภาวธรรมที่ปัจจัยปรุงแต่งอาศัยเหตุเกิดขึ้นเหมือนเมื่อเขาตีกลองเสียงก็เกิดขึ้นฉะนั้น วงเล็บสองสภาวธรรมทั้งหลายมีผัสสะเป็นที่ห้า มิได้เกิดขึ้นจากหูมิได้เกิดขึ้นจากเสียงและมิได้เกิดขึ้นในระหว่างหูและเสียงทั้งสอง เป็นสภาวธรรมที่ปัจจัยปรุงแต่งอาศัยเหตุเกิดขึ้น เหมือนเมื่อเขาตีกลองเสียงก็เกิดขึ้นฉะนั้น วงเล็บสามสภาวธรรมทั้งหลายมีผัสสะเป็นที่ห้ามิได้เกิดขึ้นจากจมูกมิได้เกิดขึ้นจากกลิ่นและมิได้เกิดขึ้นในระหว่างจมูกและกลิ่นทั้งสอง เป็นสภาวธรรมที่ปัจจัยปรุงแต่งอาศัยเหตุเกิดขึ้น เหมือนเมื่อเขาตีกลองเสียงก็เกิดขึ้นฉะนั้น วงเล็บสี่สภาวธรรมทั้งหลายมีผัสสะเป็นที่ห้า มิได้เกิดขึ้นจากลิ้นมิได้เกิดขึ้นจากรสและมิได้เกิดขึ้นในระหว่างลิ้นและรสทั้งสอง เป็นสภาวธรรมที่ปัจจัยปรุงแต่งอาศัยเหตุเกิดขึ้นเหมือนเมื่อเขาตีกลองเสียงก็เกิดขึ้นฉะนั้น วงเล็บห้าสภาวธรรมทั้งหลายมีผัสสะเป็นที่ห้า มิได้เกิดขึ้นจากกายมิได้เกิดขึ้นจากผัสสะและมิได้เกิดขึ้นในระหว่างกายและผัสสะทั้งสอง เป็นสภาวธรรมที่ปัจจัยปรุงแต่งอาศัยเหตุเกิดขึ้นเหมือนเมื่อเขาตีกลองเสียงก็เกิดขึ้นฉะนั้น วงเล็บหก สภาวธรรมที่ปัจจัยปรุงแต่งทั้งหลายมิได้เกิดขึ้นจากวัตถุรูปอีกทั้งมิได้ออกจากธรรมายตนะทั้งหลายด้วย สังคตธรรมทั้งหลายอาศัยเหตุเกิดขึ้นเหมือนเมื่อเขาตีกลองเสียงก็เกิดขึ้นฉะนั้น หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อีกประการหนึ่งบรรดานามและรูปนี้นามไม่มีเดชไม่สามารถเป็นไปได้ด้วยเดชของตนเอง ไม่กินไม่ดื่มไม่พูดไม่สำเร็จอิริยาบถ ถึงแม้รูปก็ไม่มีเดชไม่สามารถเป็นไปด้วยเดชของตนเองเพราะรูปนั้นไม่มีความต้องการที่จะกินอีกทั้งไม่มีความต้องการที่จะดื่ม ไม่มีความต้องการที่จะพูดไม่มีความปรารถนาที่จะสำเร็จอิริยาบถ รูปเป็นไปได้ก็เพราะอาศัยนาม และนามก็เป็นไปได้เพราะอาศัยรูปโดยแท้แล แต่ทว่าเมื่อนามนั้นมีความปรารถนาที่จะกินมีความปรารถนาที่จะดื่มมีความปรารถนาที่จะพูดมีความปรารถนาที่จะสำเร็จอิริยาบถรูปจึงกินดื่มจึงพูดจึงสำเร็จอิริยาบถ อันหนึ่งเพื่อต้องการให้เข้าใจเนื้อความนี้ชัดแจ้งพระอาจารย์ทั้งหลาย จึงยกข้ออุปมาขึ้นเป็นอุทาหรณ์ ดังต่อไปนี้ อันว่าชายตาบอดแต่กำเนิดหนึ่งและชายเปลี้ยหนึ่งต่างปรารถนาจะไปยังสถานที่โน้น ทิศทั้งหลาย ชายตาบอดแต่กำเนิดจึงพูดกับชายเปลี้ยอย่างนี้ว่านี่แน่พ่อ นี่แน่เพื่อนข้าสามารถทำกิจที่พึงทำด้วยเท้าได้ แต่ข้าไม่มีตาที่จะใช้ดูทางราบทางลุ่ม ชายเปี้ยก็พูดกับชายตาบอดแต่กำเนิดอย่างนี้ว่านี่แน่เพื่อน ข้าสามารถทำกิจที่พึงทำด้วยตาได้แต่ข้าไม่มีเท้าที่จะใช้เดินไปข้างหน้าหรือเดินกลับ ชายตาบอดแต่กำเนิดนั้นก็ดีใจชอบใจยกชายเปรี้ย ขึ้นจะงอยบ่าชายเปรี้ยก็นั่งอยู่บนจะงอยบ่าของชายตาบอดแต่กำเนิด แล้วบอกอย่างนี้ว่าอย่าไปซ้ายจงไปขวาอย่าไปขวาจงไปซ้าย ชายสองคนนั้นถึงแม้ชายตาบอดแต่กำเนิดก็ไม่มีเดชเป็นทุพพลภาพ ไม่ไปได้ด้วยเดชของตนเองด้วยกำลังของตนเองถึงแม้ชายเปลี้ยก็ไม่มีเดชทุพพลภาพ ไม่ไปได้ด้วยเดชของตนเองด้วยกำลังของตนเองแต่เพราะชายทั้งสองนั้นอาศัยกันและกันแล้วก็ไปไหนไปได้ฉันใด ถึงแม้นามก็ไม่มีเดชมิได้เกิดขึ้นมาด้วยเดชของตนเองมิได้เป็นไปในกริยานั้นๆด้วยเดชของตนเอง ถึงแม้รูปก็ไม่มีเดชมิได้เกิดขึ้นมาด้วยเดชของตนเองมิได้เป็นไปในกริยานั้นๆด้วยเดชของตนเอง แต่การเกิดขึ้นมาหรือการเป็นไปของนามและรูปนั้นมีขึ้นเพราะอาศัยกันและกันเพราะฉะนั้น ท่านจึงกล่าวคำนี้ไว้ว่า นาสเกนะพะเลนชายะเร โนปิสเกนะพะเลนะติทะเรปะระธัมมะวสานุวัติโนชายะเรสังคตาอัตตะทุพพลา ปะระ ปัจจยโตจะชายะเรปะระอารัมมณโตสมุทถิตาอารัมมณปัจจเยหิจะปะระธัมเมหิ จิเมปะภาวิตาแปลความว่าสภาวธรรมที่ปัจจัยปรุงแต่งวงเล็บสังคตะวงเล็บปิดทั้งหลาย ทุพพลภาพอยู่ในตัวเองหาเกิดขึ้นด้วยกำลังของตนเองได้ไม่ อีกทั้งธำรงอยู่ด้วยกำลังของตนเองก็หาได้ไม่ ดำเนินไปด้วยอำนาจของสภาวธรรมอย่างอื่น สภาวธรรมที่ปัจจัยปรุงแต่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากปัจจัยอื่นตั้งขึ้นจากอารมณ์อื่นเกิดขึ้นด้วยอารมณ์และปัจจัยและด้วยธรรมอื่นด้วย ยะถาปินาวังนิสายะมนุสสายันติอันนะเวเอวะเมวะรูปังนิสายะนามะกายโยปวัตตติยะถาจะมนุสเสนิสายะนาวาคชติอันนะเวเอวะเมวะนามังนิสายะรูปะกายโยปัตตติแปลความว่ามนุษย์ทั้งหลายเดินทางไปในห้วงน้ำเพราะอาศัยเรือแม้ฉันใด นามกายเป็นไปได้เพราะอาศัยรูปก็เช่นกันฉันนั้น เรือแล่นไปในห้วงน้ำเพราะอาศัยมนุษย์ฉันใดรูปกายเป็นไปได้เพราะอาศัยนามก็เช่นกันฉันนั้น อุโภนิสัยยะคัจฉันติมนุสสานาวาจะอันนะเวเอวังนามันจะรูปัญจะอุโภอัญโยนยะนิสิตา แปลความว่ามนุษย์และเรือทั้งสองต่างอาศัยกันจึงเดินทางไปในห้วงน้ำได้นามและรูปก็ฉันทั้งสองต่างอาศัยกันและกันด้วยประการฉนี้ การเห็นนามและรูปตามเป็นจริงซึ่งครอบงำสัตตสัญญาคือความสำคัญหมายรู้ว่ามีสัตว์เสียได้ แล้วตั้งอยู่ในภูมิที่ไม่ลุ่มหลงของโยคาวจรผู้กำหนดรู้นามรูปโดยนัยต่างๆดังกล่าวมานี้ พึงทราบว่าเป็นทิฏฐิวิสุทธิคือความเห็นบริสุทธิ์ แม้คำว่า นามรูปววัฏฐานการกำหนดรู้นามและรูปก็ดี คำว่าสังขาระปริเฉท การกำหนดรู้สังขารก็ดีเป็นชื่อของการเห็นนามและรูปตามความเป็นจริงนี้เหมือนกัน ปริเฉทที่สิบแปดชื่อว่าทิฏฐิวิสุทธินิเทศในอธิการแห่งปัญญาภาวนา ในปกรณ์วิเศษะชื่อวิสุทธิมรรคอันข้าพเจ้าทำเพื่อประโยชน์แก่ความปราโมทย์แห่งสาธุชนดังนี้